สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้นเนี่ยครับมีรายงานข่าวว่าซาอุดีอาระเบียผู้ที่เป็นชาติมหาอำนาจในการผลิตน้ำมันนั้นได้มีการประกาศนะครับแถลงปรับลดการผลิตน้ำมันเพิ่มอีกกว่าหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันการแถลงนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกก่อนหน้านี้ครับรัสเซียนั้นตัดสินใจขยายขอบเขตลดกำลังการผลิตแล้วเนี่ยกว่า ห้าแสน บาร์เรลต่อวันแม้ทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นได้ออกมาเรียกร้องให้กลุ่มชาติสมาชิกผู้ผลิตน้ำมันนั้นเนี่ยครับหรือว่ากลุ่มโอเปกได้เพิ่มกำลังการผลิตเพราะหวั่นวิตกว่าจะเสี่ยงเรื่องของภาวะเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งความเคลื่อนไหวของซาอุดีอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รวมถึงอิรักคูเวตแอลจีเรียและโอมานมีมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับไปจนถึงสิ้นปีนี้จะมีการปรับลดกำลังการผลิตสูงสุดกว่าหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันถือเป็นการปรับลดกำลังการผลิตมากที่สุดนับตั้งแต่กลุ่ม โอเปก พลัส ปรับลดกำลังการผลิตสองล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัสเซียชาติสมาชิกระดับแกนนำของ โอเปก พลัส เผยด้วยว่าพวกเขาเองก็กำลังขยายขอบเขตปรับลดกำลังการผลิตในปัจจุบันอีก ห้าแสน บาร์เรลต่อวันไปจนถึงสิ้นปีพร้อมให้คำจำกัดความเกี่ยวกับความเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวครั้งนี้ว่าเป็นการกระทำด้วยความรับผิดชอบและป้องกันไว้ก่อนในขณะที่ทางด้านอิบราฮิมอัลกิทานีผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำมันบอกว่าการปรับลดกำลังการผลิตนั้นมีเหตุมาจากราคาน้ำมันนั้นเนี่ยมีการขยับลงมาท่ามกลางความกระวนกระวายต่อภาคธนาคารและก็การล่มสลายของธนาคาร เอส วี บี ในสหรัฐรวมถึงธนาคาร ยู เอส บี เข้าเทคโอเวอร์กิจการของเครดิตสวิสเขาบอกว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์ซึ่งมีซื้อขายต่ำกว่า แปดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วน่าจะดีดตัวขึ้นเหนือ แปดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลหลังจากที่มีการประกาศปรับลดการผลิตในครั้งนี้สำหรับการปรับลดการผลิตในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับพบว่าซาอุดีอาระเบียนั้นจะลดกำลังการผลิตกว่า ห้าแสน บาร์เรลต่อวันอิรักอีก สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาร์เรลต่อวันสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ปรับลดการผลิต หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาร์เรลต่อวันคูเวตปรับลดอีก หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาร์เรลต่อวันแอลจีเรียอีก สี่หมื่นแปดพัน บาร์เรลต่อวันรวมถึงโอมานนั้นก็จะมีการปรับลดอีก สี่หมื่น บาร์เรลต่อวันการปรับลดกำลังการผลิตครั้งนี้เป็นการเพิกเฉยต่อเสียงเรียกร้องจากสหรัฐอเมริกาครับที่ขอให้เพิ่มกำลังการผลิตท่ามกลางการบริโภคที่ดีดตัวขึ้นเช่นเดียวกับที่จีนชาติผู้บริโภคน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลกกลับมาเปิดเศรษฐกิจหลังจากที่ชัตดาวน์สกัดกั้นโควิด สิบเก้า ไปเป็นเวลานานในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นส่งเสียงเรียกร้องเป็นประจำให้ชาติสมาชิกโอเปกพลัสปรับเพิ่มกำลังการผลิตนับตั้งแต่รัสเซียนั้นเนี่ยเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนซึ่งก็ผลักดันให้ราคาน้ำมันนั้นพุ่งไปแตะระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลมาแล้วแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับกลุ่ม โอเปก และ โอเปก พลัส นั้นไม่ได้ทำตามเสียงเรียกร้องของสหรัฐอเมริกานะครับล่าสุดนั้นยังจะประกาศปรับลดกำลังการผลิตต่อไปโดยจะเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ